ฮัลโหล Merry Christmas
บีบีบี
วันนี้ลุงวุฒิจะพา
ไปหาป้าพู่
พาหลานๆไปหา
ป้าพู่กับน้อง
คุณป้ากับน้องนะครับ วันนี้เราจะไปนอนที่บึงกาฬหนึ่งคืน ถึงแล้วถึงโรงเรียนป้าพู่เป็นที่เรียบร้อย
จะมานอนด้วยเหรอ ป้า เจอเพื่อนๆด้วย ป้าลูกหลายแหง ไหนไหนใครจะนอน ใครจะนอนตรงไหน
จะนอนตรงนี้
จะนอนกับพี่แจมกับพี่โบ โอเค สบายใจ ให้ป้านอนด้วยไหม ให้นอนด้วยอยู่ ก็สวยใช่ไหม
บอกว่าวันนี้
ไม่ได้เธอโยนแล้ว
วันนี้จะพากลับไปนอนบ้านไม่คิดถึงน้อง
เหรอคิดถึงน้อง
นั่น จอดป้อนยามาน้ำทางนี่
น้องใหญ่แล้วนะ
ป้าพู่อ้วน
ไปเล่นกับพี่เขา
อ้วนของกระบุงใหญ่มากเลย
จะไปไหนคะตอนเย็น กินอะไรคะ
กินชาบู
ชาบู โอ้โห มาอยู่บึงกาฬอีกแล้วนะคะ
สูงเท่านี้แล้วเธอดูตัวสูงมากเลย ใส่ชุดป้าพู่ค่ะ
กัด วันนี้อยู่ไหนคะ
อยู่ร้านปอปาชาบูค่ะ
มาบึงกาฬเหรอ
ไม่จะไม่งอแงเหมือนกันนั้น
วันนี้จะไม่งอแงเหมือนวันนั้น
เสิร์ฟน้ำให้หน่อย
เรียกน้ำให้ก้อย
เนี่ย เดี๋ยวเราจะข้าวผู้ ซีรีส์สุกแล้ว ถ่ายวิดีโอใช่ไหม นี่เราจะมากินแบบ คนเกาหลีกันค่ะ เราจะมาจุ่มชีสกันค่ะ โอ้ยจุ่มเอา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 จุ่ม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 มันจุ่มมันจุ่มมันจุ่ม
อวสานคนเกาหลี
อวสานมาก เรามากิน
ลุงต้องชีสให้ตัวเอง
นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือหมูพันชีสนะคะ นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆแล้วก็
ละมุนละมุนให้ชีสแต่ตัวเอง
ไหนเดี๋ยวนี้นะ
กินค่ะ
โดนพริก
คนเกาหลี
ส่วนคุณพ่อ
คนเกาไทยนี่คนเกาไทย คนเกาไทย